สวัสดีพ่อค้าแม่ค้าร้านขายของชำทุกท่านทุกคนเลยนะคะ สวัสดีลูกค้าด้วยนะคะ ไม่มีลูกค้าสักคนเลยนะคะ เงียบกริบเลยนะคะ <laughs> วันนี้นะคะเราก็ สั่งสินค้ามาเติมร้านอีกนิดหน่อยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 4 นะคะ วันที่ 4หลังจากรูดบัตรไป 3 วันของก็ขาดเราก็เริ่มสั่งของทยอยเข้าร้านอีกนะคะ ขายของไปรูดบัตรไปสั่งของเข้าร้านวนเวียนไปอยู่แค่นี้แหละค่ะเพื่อนๆ ค่ะเราก็สั่ง ร้านค้าส่งใกล้ๆบ้านเรานะคะ ก็ มียำๆนะคะ เข้ามาเติมเต็มฝั่งโน้นนะคะ เพราะว่าฝั่งโน้นว่าง ไม่น่ามองแล้วค่ะ ก็ เริ่มหาของมาใส่ร้านอีกนะคะ ได้มาแล้วก็หมุนไปเหมือนเดิมค่ะ เป็นเงินหมุนเวียนนะคะ มาไอ สินค้าตัวนี้ขาดไปนานมากเลยนะคะยำยำจัมโบ้นะคะ รุ่น 10 ซอง ขาดไปนานมากเลย อันนี้เราได้มา 60 บาทนะคะเพื่อนๆ บอกกันเลยไม่ได้กักนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆจะมาบวกกำไรว่าจะเอาเท่าไหร่นะคะ ร้านเราบอกตรงๆเลยเอา ขาย 65 ค่ะ ขาย 65 บาท ส่วนตัวนี้ก็โอ๊ย อุ๊ยทำไมแตกอย่างนี้อ่ะ โอ๊ย สงสัยต้องเปลี่ยนคืนแล้วมั้งคะเนี่ย ดูสิ อย่างนี้เราเปลี่ยนเขาได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะพี่น้อง แต่ก็เก็บไว้ให้เขาดู ถ่ายคลิปให้เขาดู สงสัยเขารัดเชือกแล้วก็แตก น่าจะเปลี่ยนให้เราเนาะ ดูซิน่าเกลียดมาก ทุกอันเลยเนี่ย อันนี้เราก็ได้มาลังละ 175 นะคะเพื่อนๆ บอก กันตรงๆเลยไม่มีกัก แต่ว่าสภาพไม่ค่อยนั่นเลย โอ้ ทำไม มันบุบบูบี้ขนาดนี้เนาะขนส่ง กว่าจะมาถึงร้านเราเนาะ ก็ผ่านร้านใครต่อร้านใคร อีกมากมาย นี่ถ้าเปลี่ยนไม่ได้ก็ไปแล้วค่ะ 6 บาท 50 ตังค์ซองหนึ่งก็ไม่ได้ละ ก็เป็นอย่างนี้ละค่ะ ร้านค้าของชำ มี เสียบ้าง บางทีก็เปลี่ยนได้ บางทีก็ไม่รู้จะเปลี่ยนได้ไม่ได้ สู้ๆกันต่อไปค่ะ ก็ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ เข้ามาชมคลิปช่องเอาที่สบายใจนะคะทำคลิปเกี่ยวกับแนวทางร้าน ค้านะคะร้านค้าขายทั่วไปนะคะ ใครอยากมาคอมเมนต์ถามอะไรก็ ถามได้เลยนะคะร้านเราก็ไม่ใหญ่ค่ะก็พออยู่ได้ค่ะขายมาหลายปีแล้วค่ะ10 กว่าปีแล้วค่ะ ก็พออยู่ได้ค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะคะ ชอบทำคลิปวิดีโอนะคะก็เลยลองทำ YouTube ดูค่ะเพื่อนๆนะคะ ก็ทำไปอย่างนั้นนะคะ ชอบพูดชอบคุย ค่ะ พูดคุยแล้วสบายใจ <laughs> เอาที่สบายใจค่ะคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะแต่คลิปหน้าเราค่อยมาว่ากันใหม่นะคะ ค่ะคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนค่ะ ที่มารับชมจนจบคลิปเลยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ